สวัสดีครับมื้อนี้สิมา จุดถ่านครับ ถ่านเตาอบไร้ควันครับ นี่ หนึ่งเดียวในตองอู คิดว่าผมก็บ่เคยเคยเห็นไผเฮ็ดคือกัน ปั่นเรียบร้อย ท่อไฟท่อแก๊สอยู่ข้างในครับ อันนี้เป็น หม่องจุด หูหน่อยๆ โอบดินตม บ่ให้ฟิวครับ จักสิอยู่บ่อยู่ อันนี้บ่ทันเคยเฮ็ดเด้อครับพี่น้อง บ่ทันเคยเฮ็ด เป็นหม่อง หม่องจุดครับ มาลองจุดกันเบิ่งว่าจะ ติดบ่ เนาะครับเนาะผมก็บ่ทันเคยคือกัน จะจุดเป็นน้ำมันเครื่องนะครับเอาน้ำมันเครื่องใส่ จุดครับ มาลุ้นกันว่าจะติดบ่เป็นถ่านบ่ครับผม ตอนนี้ก็ เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงเช้า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มาทำการกันครับ เริ่มจุดเลยพี่น้อง เปลวไฟก็เข้าไปดีตัวละพี่น้อง นี่ เปลวไฟเข้าไปดีอยู่ครับ เสียงดังวูวูเลย นี่น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องบ่ขุ่นปานใดไหลแห้ง ผมจ่อแล้วผมก็บ่ได้ ยาหยังบ่ได้เปิดเลย เพิ่นหัวออกเองเพิ่น จอกจอกลงไปเลยครับ มีควันออกอยู่แล้วครับพี่น้องที่แรก ที่แรกเป็นควัน น้ำมันเครื่องครับ ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นจะติดจักโมง ห้าโมง ห้าสิบครับ ตอนจุดนี่ เพราะว่าตอนสามสามสิบนั่น ตอนทำท่า โอ้ ดินคืออยู่ตรงแนวนี่บัดนี่ ดินคืออยู่ตรงแนวนี่พี่น้อง มันสิทิ่มซะบ่บัดนี่ เบิ่งกันเด้อบัดพี่น้องเอ้ย พุ่นมีควันออกอยู่น้อยหนึงครับ ดินคือแยกของแนวนี้เนาะบาดนี้ ไหวบ่พี่น้องเอ้ย มารุ่นกันครับ สองชั่วโมงผ่านไปแล้วยังบ่ทันติดอยู่พี่น้อง เป็นเตาแรกหรือเป็นแนวไหนเนาะผมบ่เคยเฮ็ดบาดนี้ เพราะ ทุกเทื่อเพิ่นอั่นผู้เพิ่นเคยเฮ็ดเตาไร้ควันนั่น เพิ่นเฮ็ดใส่ถังสองร้อยลิตรหรือเป็นเป็นเหล็กเนาะ เพิ่นก็สิติดไว้อยู่บ่จักอันนี้ผมเอาดินปั้นเอาแหม ซ้ำเตาจะร้อนพี่น้อง นี่เตาร้อนแล้วแต่ว่า ไฟบ่ทันได้ติดอยู่ครับ ยังบ่ทันได้คายแก๊สเลย สองชั่วโมงแล้วครับ ฝากติดตามตอนต่อไปครับผม ผลสรุปเลยครับพี่น้อง สามชั่วโมงผ่านไป สามชั่วโมงครึ่งครับ สามชั่วโมงครึ่งผ่านไปผลสรุปออกมา บ่ติดเด้อครับเด้อ บ่ติด สงสัย ท่อแก๊สอยู่ข้างในจะมีแนวตันครับ เพราะว่าเตานี่ร้อนแรงครับ เตานี่ร้อน แต่ว่าบ่คายแก๊สครับ ไผฮู้คอมเมนต์มาบอก บ้านนาหน่อยเด้อครับเด้อ บ้านนาจูดไปแล้วเบิดน้ำมัน เครื่องไปห้าลิตรหกลิตร บ่คายแก๊สเลยครับ เตานี่ร้อนขึ้นอยู่แต่ว่าแก๊สบ่ออกท่อแก๊สครับ บ้านนาวิจัยว่า ปลายท่อแก๊สนี่จะมีแนวตันครับข้างในเพราะว่า เพราะว่าใช้ดินปั้นเอาครับ บ่ได้เฮ็ดใส่ถังสองร้อยลิตรหรือถังเหล็กคือเพิ่นเฮ็ด เตาถ่านไร้ควันผลสรุปบ่ติดครับผม คลิปหน้าจะมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งใหม่ ว่าจะเป็นแนวใด คลิปนี้ก็ฝากติดตามไว้ครับผม ผลสรุปไม่ติด เตาร้อนจนเป็นสีแดงสีครามเลยนะครับ แต่ว่าแก๊สบ่คายบ่คายแก๊ส เซาเอาน้ำมันใส่ไฟก็ดับไปเลย ครับผม ฝากติดตามครับผมใครฮู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยครับ สวัสดีครับ